วันนี้วันที่ ยี่สิบ สิงหาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตอนนี้เราอยู่กันที่วัดจันทร์ตำบลบ้านจามอำเภอกัลยาณิวัฒนาจังหวัดเชียงใหม่ เดี๋ยวจะให้พวกเด็กๆมาแสดง ความสามารถแต่ละคนนะครับ เดี๋ยว ใครมีความสามารถเอาออกมาเต็มที่เลย คนแรกแนะนำตัวเอาไป
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายวุฒิยะ <laughs> ผมจะมาร้องเพลง เพลงชาติครับผม ตัวจื่ออะ ประเทศไทยรักและเนื้อชาติไทยเป็นประชารัฐ ผัดไทยเอ๊ะผัดไทยก็ไทยตัวสวนอยู่น้ำโรคโคไว้ได้น้ำบวชโดยได้ล้วนไว้ ราชบาคี ไทยที่ราสงบแต่ที่โรไปพระเอกราชเวไทยให้โคคี สล สลาเลือทุยามุชาเวอโลมาเทชไทยกับเวมุชาชโย
เอา เอาใครต่อไป
นี่จะเสีย
เอาไป
เอา
ใส่ด้วย เอาไป
วันนี้นะคะจะมาร้องเพลงช้าง
แนะนำตัวก่อนเด็กหญิงอะไร
สวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิงรพลกลาวฉีดมาจากประเทศ
อะไรว่าไปเดี๋ยวเดี๋ยว
วันนี้นะคะหนูจะมาร้องเพลงช้าง
ช้างเอาว่าไปช้างเลย
ช้างช้างช้างนะ ช้างหรือเปล่าช้างนั้นตัวโตไม่เบาจมูกยาวๆเหลียวหว่างวงมีเกี่ยวไต่งวงเหลียวหว่างามีหูมีตา ยาว
จบแล้วเหรอ จบแล้วเหรอ
ก็จบแล้ว
เอาใครต่อใครต่อเอาไป
จบแล้ว รอก่อนรอก่อน
เอา
ผมผม ขอบคุณค่ะ
เอาโน่นโน่นโน่นไปก่อน เอาไป
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายพีรัตน์วิเศษเลิศปัญญาวันนี้ผมจะมาร้องเพลง
ไปใจ
เป็ดกาบกาบครับ กาบกาบกาบเป็ดอาบน้ำในคลองตากระจ้องแลมองเพราะในคลองมีหอยปลาปลา กาบกาบกาบ เป็ดอาบน้ำในคลองตากระจ้องแลมองเพราะในคลองมีหอยปูปลา
จบแล้ว
จบแล้วครับ ขอบคุณครับ
เอาต่อไปใคร
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายไพรัตน์วิศิลปัญญาวันนี้ผมจะมาร้องเพลงมัดโรงเรียนครับ โรงเรียนบ้านจานอำเภอกัลยา นิวาธนาพื้นป่าสนมไพ เป็นแหล่งศึกษาวิทยาการก้าวไกล นักเรียนดีมีวินัยใฝ่คุณธรรม น้องน้ำเศรษฐกิจพอเพียง คู่เคียงชาวประชาชื่นชม โรงเรียนสะอาดบรรยากาศรื่นรมพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรง โรงเรียนบ้านจานสร้างสรรค์ภูมิปัญญา ศาสนาศรัทธาหัวใจ วัฒนธรรมดำรงคู่เขาไว้ การกีฬาก้าวไกลสามัคคี สีขาวคือความบริสุทธิ์ ดูดดำความรับและสี เสฟ้าเปลี่ยดำนิเมตรีเรายินดีรับใช้บริการ
มามามาซาระยาโร ซาระ ซาโร ซาระ ซาโรจิ สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายคณะที่เราบอกผมจะมาร้องเพลงลูกตู่ให้ฟังนะครับลูกตู่ลูกตู่อยู่ได้อยู่ไม่ไกลไม่ไกลรวมไทยสร้างชาติเรียกลูกตู่คนดีมือสะอาดเลยลูกไทยสร้างชาติลูกลูกตู่เรียกลูกตู่ใครจะเรียกก็เรียกไปผมเรียกก็กันสู้ๆนะลูกตู่ ขอบคุณครับ
ไป
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายพงศ์กผมจะมาร้องเพลงรถตุ๊กตุ๊กครับรถตุ๊กตุ๊กบานทุกทางรถขึ้นสะพานรถลงสะพานรถเลี้ยวซ้ายรถเลี้ยวขวาชักกระตุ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 กชักกระตุกกระตุกกระตุก
เอาจบแล้วเหรอ
ครับ
เอ้าทำไมไม่เคยเนี่ยเอาใครต่อไป
ครับ
จ้าจ้า
เดี๋ยวไปต่อ ต่อเลยมาเราจะมาจะทำอะไรร้องเพลงก็ได้เล่านิทานก็ได้อะไรก็ได้เอา
ใช่ครับผมจะมาเล่านิทานเรื่อง
แนะนำ อะไร แนะนำตัว
ใช่ครับผมชื่อเด็กชายราชาพิทักษ์ภูปัญญา ผมจะมาเล่านิทานเรื่องหมูสามตัวครับ มีมีหมู สามตัวอยู่กับแม่หนึ่งคน พอโตแล้วก็ออกไปสำรวจและสร้างบ้าน คนแรก ทำบ้านด้วยฟางคนที่สองทำบ้านด้วยไม้คนที่สามทำบ้านด้วยอิฐครับ และมี
ช่วยบอกเขาด้วย
<laughs> อิฐ
ถ้าเขาไม่ถูกก็แค่บอกไป จบแล้วเหรอ
จะโจยา
เออผมว่าไป
และและมีหมาป่ามาครับ แล้วมันก็เป่าบ้าน บ้านบ้านแรกครับและก็
มันก็เสีย
แล้วบ้านก็ปลิวครับและ หมูตัวแรกก็ไปหาหมูหมูตัวที่สองเพื่อไปหลบอยู่ในบ้านหมาป่าก็เป่าจุยไปครับ และ และพอบ้านปลิวเขาก็วิ่งไปที่ บ้านบ้านอิฐเพื่อไปอยู่หมาป่าพยายามเป่าแต่ก็เป่าไม่ได้
เป่าจนเหนื่อย หมาป่าจึงคิด เจ้าเล่ห์จึงขึ้นไปข้างบนปล่องเพื่อจะลงมา หมูก็เลยตั้งตั้งหม้อไว้ต้มแล้ว แล้ว ฮะ
หมาป่าก็
แล้วหมาป่าก็ลงไป
โจ๊ก
แล้วก็ร้อนครับ แล้วก็ตายครับ
ได้ค่ะ พี่ก้อยเจ๋งต่อพี่ก้อยเจ๋ง
ครับ
เอาใครต่อ
พี่ก้อยเจ๋งมาลำดาบอะค่ะ พี่ก้อยเจ๋งมาลำดาบ
ต่อไปต่อไปอ้าวแนะนำตัวแล้วก็ใครจะรำดาบ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายอารักษ์เขตปรากันไทย วันนี้ผมจะมารำดาบ
ใส่รู้กี่นะ
เดี๋ยวต่อไปดูรำดาบอ้าวก๋วยเจ๋งก๋วยเจ๋งอ้าวนี่นี่นี่ อ๋อ อยากอยู่ใกล้ อย่าไปอย่าไปใกล้ อย่าไปใกล้
จะไปใกล้ไม่งั้นโดนฟันแน่
เอา เอาแนะนำตัวก่อนแนะนำดาบอยู่
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายสิจาเต ผมจะมารำดาบให้ทุกคนนะครับ
ต่อไปอะไรต่อไปรำดาบอีก
ต้นไม้อะไร
เอ้ยอย่าไปใกล้
ก็เหมือนกันเลยเจ๋งนั่นแหละ แต่ก็ดีกว่าไอ้เจ๋งเพราะไอ้เจ๋งเนี่ยมัน จบแล้ว ยี่ไม่ได้สมุไร
เอาจบเอา เอาใครต่อ เอาเอา เอา จะแนะนำตัวก่อนเด็กชายอะไร ช่วยเป็นกำลังใจให้เขาด้วย
My name is
อืมว่าไป
ธีรดัน My last name is
อืมว่าไป
ฮิวานะ I am Roger I from Thailand บ้านจันทโก I come from Thailand. I live in กัลยาณิวัฒนาเชียงใหม่ครับ
โอเค คืออันนี้พูด
ภาษาอังกฤษ
อ๋อ
ภาษาอังกฤษอ่ะ
ไม่ได้แนะนำตัวเมื่อกี้
อ่า
แนะนำเลยอ๋อสาธุ
เต้นจะเล่าเรื่อง
เอาใครต่อเอา เอาไป เอาถอยถอยไปหน่อย
เออร้องเพลงร้องเพลงแล้วเต้น
ถอยถอยไปหน่อย
อ่ะคอฟฟี่คอฟฟี่ถอยไปหน่อย
เออ เออเนี่ยเนี่ยเอา
อ่าหนึ่งสองสาม
เอาว่า แนะนำตัว
สวัสดีค่ะ
หนูชื่อน่ะหนูชื่อ
ช่วยบอกเขาด้วยช่วยบอกเขาด้วย
อ่าหนูชื่อ
เด็กหญิงวรณสฤเดหันษาอยู่โรงเรียนมันจาอำเภอกัลยาณิวัฒนา เชียงใหม่ค่ะ
จะมาร้องเพลง
จะมา
จะมาเต้น จะมาเล่านิทาน
จะมาลอง จะมาร้องเพลงฮิปโป
อ๋อว่าไป
โอเค
ฮิปฮิปโปโอ้โหตัวมันใหญ่มาโดนอุ้ยอาแต่ละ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 แต่ละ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 
อ่า
จบละ
อ่าจะต่อ
เอา
จะตูต่ออ่ะจะตูสู้อ่ะเอาไปยืนไปไปยืนตรงโน้นลูกไปยืนตรงโน้นอ่ะ
ดูดูดูต่อ แล้วดูไปไปยืนนะ
อ่ามามองไปนี่
ยังไงอ่ะ
เล่านิทานเล่านิทาน
เล่าเล่านิทานก็ได้จะเต้นก็ได้จะทำอะไร
ร้องเพลงได้ไหมน่ะ
ฮะ
ร้องเพลงก็ได้
ร้องเพลงก็ได้โอเค
เอาแนะนำตัวก่อน
แนะนำตัวเองก่อนเดี๋ยวผมชื่อ
เดี๋ยวเอาเก้าอี้ไปตั้ง
ผมผมชื่อเด็กชายกันตาทีร่มต้นธรรม
เอาไปไว้ใกล้ๆหน่อยไม่ไปโอ้เนี่ย
ผมชื่อเด็กชายกันตาทีร่มต้นธรรม
เดี๋ยววันนี้เหรอ
อะไรวะ น้ำมูกไหลออกมาทุกวัน
จะมา จะมา
จะมาทำอะไรลูก
ร้องเพลง
เอาว่าไป
แต่
จะมาร้องเพลง
ไม่ใกล้ๆหน่อย
Last pepperoni use อะไรวะ
เอาไปเป็นกำลังใจให้ไปนั่งใกล้ๆเป็นกำลังใจให้เขาหน่อย
อ่าร้องใหม่ก็ได้เต้นก็ด้วยก็ได้เต้นนี่น่ะ
อ่ะ ไปยืนไปยืนเป็นเป็นกำลังใจให้เขาด้วย
จะเล่าเรื่องไหม เร็วๆสิอ่ะ
เอาเลยได้หมด
เร็วๆหน่อย
We will
เอาใหม่หนึ่งสองสาม
We will find you where มาไม่อยากเล่า
อ๋อช่วยบอกด้วยถามแม่ด้วยก็ได้
อะ
ผมไม่อยาก
โอ้เล่าเรื่องดีกว่ามั้ยเล่าเรื่อง
ไม่เอา
ฮะ
ไม่เอา
ไอ้เต้นเต้นกับ
ครับผมเล่าเรื่องไม่เป็นก็ไม่ต้องเล่า
เออช่วยช่วยช่วยบอกด้วยเป็นกำลังใจให้สองคนอ่ะเออมีอะไรบอกบอกเลย
อ้าววีน่ะหนึ่งสองสามเอาร้องเพลงสองคนนะหนึ่งสองสาม
ร้องเพลงอะไร
ลูกอะไร
ร้องเพลงร้องเพลงดูช่วย
วีวอยลูก
ร้องเพลงการ์ตูน
อ๋อนั่นแหละ
การ์ตูนอะไรหัวเราะแท้
ช่วยบอกด้วยเออ ช่วยช่วยไปเราสองคนอ่ะ
การ์ตูนอะไรหัวเราะจะบอกเราเทจะบอกเราเท
นี่
ร้องเพลงกุ๊กกุ๊กไก่
เอามาเอา
ไก่
เอาเลย เยอะรัก
หัวเราะกุ๊กไก่กุ๊กกุ๊กไก่เลี้ยงลูกจอใหญ่ไม่มีน้อยลูกกินลูกล้อเจี๊ยบเจี๊ยบแม่ก็เรียกไปคุยดีทำมาหากินตามภาษาไก่เอ๋ย
เออร้องได้แล้วอ่ะ
แล้ว
เอาไม่เป็นไรเอาแทนแทนตัวแทนไปแล้วเอา
เล่าเรื่อง ใส่ยางก็ได้ลูก เล่าเรื่องใส่ยาง
ตัวยา
เอา แนะนำตัวก่อน
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายนิพัฒน์สุภชัยพิสุทธิ์วันนี้ผมจะร้องเพลงไก่ย่างตุกเปา
เอา
ไก่ย่างถูกเผา มันจะโดนไว้เสียบ มันจะโดนไว้เสียบ เสียบตูดซ้าย เสียบตูดขวา ร้อนจริงๆร้อนจริงๆร้อนจริง
ยอมละเอาขอบคุณครับ
ๆขอบคุณครับ
เอาใครต่อ ใครต่อเอาครูขวาน เอาใคร เมื่อกี้ยังยังใครใครยังไม่ไม่เอาเอาไป เอา เอามาละ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายกฤษดาวันนี้ผมจะมา ร้องเพลง อะไร กระย่างแมทริกครับ กระย่างแมทริกกระย่างแมทริกมันกำลังถูกยิง มันกำลังถูกยิง เชลลายซ้าย เชลลายขวายิงไม่โดนยิงไม่โดนยิงไม่โดน
จบแล้ว
ครับ
ผมเลยขอบคุณ
ครับ
เอาใครต่อใครต่อใครต่อเอา เอา ใครไม่ คนที่ยังไม่เอามา เอาเก้าอี้มานี่ด้วย เอาเก้าอี้มา เออเอาเก้าอี้มาตั้งนิดหน่อยแล้วก็นั่งเลย เอาเก้าอี้ เอา แนะนำตัวก่อน
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายสรัญยูพิระเดชนันท์
ยืนฟังฟัง จะมา
ร้องเพลงทรงยังแบด ทรงยังแบดแซดยังบอย เธอไม่รักฉันของร้องคอยพาชนูแบดบอยแบดบอยทรงยังแบดแซดยังบอย เธอไม่รักฉันของร้องคอย แล้วครับ
ผมก็ เอาใครต่อไป
จ้ะ แนะนำมันมีเยอะ
แนะนำ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายพงศกรสุรดีหันษาครับ อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามครับ แต่ละผมจะมา ผมจะมาพูดกลองสุภาษิตภาษาปากยอครับ ดีสลิเลและกลอมอและคอลอกีคอลอไอฮามสลิปไปเที่ยวกลอมอไปบ่ได้ปิดบ่ได้บ่ได้
เอาใครต่อไปนั่ง
ขอสี่สิบพอละ ขอสี่สิบ
ใครไม่ใครที่ยังไม่เนี่ย จะไปไปนั่ง แนะนำตัว
หนูชื่อเด็กหญิงทิวรินทร์คีใจพุกษา
เอา จะมา
จะมาร้องเพลงฮิปโป
เอาไปว่าไป
ฮิปฮิป ฮิปฮิปโปโอ้โหตับตับตับมีหัวมีตัวมีเอ้ยมีหัวมีตัวมีเอ้ยแล้วก็ตับตับตับแล้วก็ตับตับตับกูกูกิกิกากากกูกูกูกิกากากแล้วก็ตับ
จบแล้วเหรอ อะไรเอาใครต่อ
โอ้เธอหวานเจี๊ยบ
ไม่ ใครที่ยังไม่เอา ยังยังคนที่ยังไม่ได้ทำคนคนที่ยังไม่ได้ร้องเอามา
ฮัลโหลสนุกลุย
นอกเออนอกไง เออ เออช่วยเป็นกำลังใจช่วยยืนเป็นกำลังใจให้เขาด้วยไป
<laughs>
สวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิงวนิดาเด่นดำรงฤทธิ์
ฟังก่อนไม่ได้ยินอ่ะ
วันนี้หนูจะมาร้องเพลง จะมาร้องเพลงทรงยังแบด ทรงยังแบดแซดอย่างบอยเธอไม่อินกับชายแบดบอยทรงพนมแบดบอยแบดบอย
จบแล้วเหรอ เอาต่อไปใคร ไอ้พนุกูลเอาไป เหลืออยู่คนเดียวละเอา ทุกคน แล้วไป ช่วยแล้วไปกำลังใจให้เขา ไปเป็นกำลังใจให้พี่พี่ด้วยเอาไปเอาพี่มา
มาลี
คนจะคนเดียวเอามา เหลือคนเดียว ช่วยเป็นกำลังใจให้เขาก่อนคนที่ยังไม่ได้เนี่ย
สู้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 
เอา
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายธีรนนท์ศิวนาครับวันนี้ผมผมจะมาร้องเพลงเมื่อวันนี้ครับเมื่อวันนี้ยังมีความหวังต้องทุ่มเทพลังที่มีสู้รอยที่ตวีสวรรค์กับบ้านโทได้มาหมดชีวิตแม่มันจะนั่งหน้า ฟ้ายังมีเมตตา ยังเหลือไว้ให้แก่โลกหายใจ หมดความ
จบเหรอ
หมดความรัก
นี่ให้นี่ให้เขา เอาไป สู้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 เอา เอาไป เอา ต่อต่อไปไปร้องเพลงบ้านจาน โอ้แล้วโอ้สกอร์แล้วเนี่ยช่วยร้องเพลงบ้านจานนะถ้าเผื่อเป็นบาคลีนะเป็นประวัติศาสตร์ไป ไปอยู่ด้วยกันนะ แล้วโอ้
เป็นแหล่งศึกษา ไกลเก้าไกล เร็ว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 คนหน้าตา เด้อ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 ขอเบียง ขอเยชาบาชาเชชง เราก็อาไปอากาศเล่ลม พลังสมบูรณ์แข็งแรง เราเล่นบัญชาศาสนา พยา ศาสนา ศาสนาในหัวใจ วัฒนธรรมทำดุมกูก็ได้การกีฬาเข้าไปสาไปเก เขาคือความบริสุทธิ์ โลดาความรักศักดิ์ศรี เสวะเบียดาเอเปเต เราเยเจรับใช้บริการ
โอ้โหนี่เป็นประวัติประวัติศาสตร์เลยนะเนี่ยโอ้โหเป็นประวัติศาสตร์ของนักเรียนเลยนะเนี่ยวันนี้ อ๋อโอเคเดี๋ยวโอกาสหน้าค่อยว่ากัน